สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้พาแนะนำที่ บอกเลยว่าที่ตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับ สวยอีกแล้วนะฮะทุกแปลงที่ผมนำเสนอนี้รู้สึกจะสวยไปหมดเลยนะฮะขออภัยนะครับที่แหมยกที่ของตัวเองเหลือเกินนะครับ แต่สวยจริงๆสวยยังไงที่ตรงนี้นะครับ ติดแม่น้ำน่านนะฮะแล้วก็พื้นที่นี่อยู่ห่างบ้านคนพอสมควร ได้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ที่แปลงนี้พื้นที่ทั้งหมดสามไร่สามงานสี่สิบหกตารางวาตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนลูกรังอยู่นะแต่ว่าตรงนี้ฮะ ด้านหน้าผมตรงนี้ไปไม่ถึงร้อยเมตรตรงนั้นน่ะตรงมือผมชี้อยู่ตรงนั้นเป็นถนนคอนกรีตอีกนิดเดียวก็จะถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับโอ้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะนิดเดียวแล้วเลยเบื้องหน้าผมตรงนู้นตรงที่มีต้นไม้เยอะๆแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงนั้นคือสำนักสงฆ์นะครับ ชื่ออะไร สำนักสงฆ์สวนบริสุทธิ์ทารามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าพูดชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยเดี๋ยวผมพิมพ์ใต้คลิปให้ให้ชมแล้วกันว่าชื่อจริงๆแล้วชื่ออะไรนะครับแปลงที่ผมจะประกาศขายคือแปลงนี้ฮะ แปลงนี้นะครับเนี่ยจากนู่นยาวไปนู่นเลยนะครับ ระยะผมว่า น่าจะหกสิบเมตรกว่าได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ อาจจะประมาณห้าสิบแปดถึงหกสิบเมตรโดยประมาณตรงที่ผมจอดรถอยู่เนี่ยระยะเท่าไหร่แน่เนี่ยเดี๋ยวผม แนบท้ายคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าจากนี่ไปนู่นเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดเมตรนะฮะจากจากผมผมยืนอยู่ไปถึงตรงนู้นนะครับตรงนี้เขาเกลี่ยพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนที่ตรงนี้เป็นป่าลักษณะนี้ครับเนี่ยเลยนะฮะเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่โล่งแล้วนะครับแล้วก็ ด้านข้างเป็นสำนักสงฆ์นะครับดูสำนักสงฆ์แล้วบางคนบอกว่าให้ปลูกสร้างบ้านหรือว่าทำบ้านสวนทำที่พักอาศัยใกล้วัดไม่ดีแน่ๆนะครับเสียงอาจจะ รบกวนท่านเวลาพักผ่อนนะครับลักษณะนั้นเวลาทำกิจกรรมของวัดหรือว่าของศาสนาอาจจะทำให้เสียงรบกวนแต่ผมบอกเลยว่าที่นี่เป็นสำนักสงฆ์เขาปฏิบัติธรรมกันนะครับ ตรงสำนักสงฆ์ตรงนี้ดีตรงที่ว่า สังเกตดู เป็นป่าไม้ร่มรื่นมากไม่มีเมนนะครับเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยเรื่องที่คุณคิดว่าเฮ้ยจะมองเห็นเมนเนี่ยไม่มีนะครับ มลพิษทางด้านการเผาศพไม่มีนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยพระเขาจะอยู่เป็นลักษณะกุฏิเล็กๆของใครของมันนะครับนั้นความสงบนะครับมีแน่นอนนะฮะจุดดีจุดหนึ่งที่ที่แปลงนี้นะครับถ้าเกิดคุณมาอยู่เนี่ยคุณได้ทำบุญ คุณได้ใส่บาตรทุกวันแน่นอนนะครับแล้วคุณจะทำเป็นลักษณะเป็นทำเป็นบ้านสวนทำเป็นร้านอาหารผมว่าชิลมากเลยนะร้านอาหารนะเพราะอะไรเพราะว่าเลยตรงนี้ไปหน่อยเนี่ยมีบ้านคนเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับเป็นชุมชนใหญ่เลย หรือว่าคุณจะทำเป็นลักษณะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นที่พักอย่างเช่นเป็นรีสอร์ทที่พักอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมว่าบรรยากาศดีนะฮะร้านอาหารผมว่าชิลมากเลยนะครับเป็นร้านกาแฟผมก็ว่าโอเคเพราะว่า มาจากตรงนี้มีบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับตรงนี้ห่างจากตรงสามแยกนะสามแยกปลวกปลวกสูงสิเนาะเอ้ยไม่ใช่สิมะขามสูงสามแยกมะขามสูงมานี่ประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับห่างจากตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกมาถึงตรงนี้ประมาณยี่สิบห้ากิโลห่างจากตัวเนินมะปรางไม่ไกลเอ้ยห่างจากตัวพรหมพิรามไม่ไกลขออภัยไปรีวิวเนินมะปรางจนชินปากนะครับห่างจากพรหมพิรามไม่ไกลตรงนี้เนี่ยสามารถออกได้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจดูว่าไปออกเชื่อมต่อยังไงแต่ว่าตรงนี้อยู่ตำบลพรหมพิรามถ้าออกตรงนี้ไปหน่อยเนี่ยเลี้ยวขวาน่าจะไปถึงตลาดพรหมพิรามนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไกลเลยเข้าได้สองทางครับเข้าทางเส้นตลาดพรหมพิรามก็ได้หรือว่าคุณจะเข้ามาทางเอ่อตรงแรกเลยเลยแยกโปรกนกมาเนี่ยสังเกตง่ายๆมีจะมีจะมีร้านที่ขายพันปลาอยู่ชื่อว่ากสิกรพันปลาเลยกสิกรพันปลามาประมาณแค่ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับจะมีทางทางเลี้ยวซ้ายนะครับเลาะคลองชลประทานมานะรูปเนี่ยผมผมเดี๋ยวผมแนบให้ชมแล้วกันนะครับขับรถตรงมาเรื่อยๆตามทิศทางที่ผมบอกหรือว่ามาจาก Google Map ก็ได้นะครับก็จะมาถึงที่แปลงนี้ตรงนี้เนี่ยสังเกตดูว่า มองไม่เห็นแม่น้ำน่านตรงนี้เป็นแม่น้ำน่านนะ เคลียร์เกลี่ยซะหน่อยนะครับเพราะว่าแนวดินตรงนี้ ยาวไปนู่นน่าจะประมาณยี่สิบเมตรได้เนี่ยลาดชันลงไปนะคุณทำประโยชน์ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้คือที่เขาเรียกอะไรที่รัศมีคลองรัศมีแม่น้ำนะครับคุณประโยชน์ได้เอ่อทำประโยชน์ได้ยกเว้นทำสิ่งปลูกสร้างไม่ได้นะครับเนี่ยเคลียร์ซะหน่อยให้โล่งมองเห็นแม่น้ำสวยๆนะผมว่าสุดยอดมากแล้วก็วิวข้างหลังเป็นป่าเลย เนี่ยวิวข้างหลังเป็นป่าเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมพาเดินนะครับพาเดินไปตรงนู้นแล้วก็วกมาสักหน่อยหนึ่งโดยสังเขปแล้วกันนะครับตามมาครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินให้ชมนะครับว่าเป็นยังไงนี่ฮะ นี่ผมเลาะผมเลาะตามแนวป่าแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าผมเดินไปตรงกลางแปลงที่ดินเนี่ยอากาศร้อนมากเลยตอนนี้นะครับเดี๋ยวกล้องมือถือผมจะร้อนนะผมก็ยังใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีตามเขาเรียกอะไรอะตามอัตภาพนะครับตามภาษาคนงบน้อยนะฮะเพราะว่ารีวิวเนี่ยอ่าบางแปลงผมบอกเลยว่าผมก็ได้เงินบางแปลงผมก็ไม่ได้เงินนะครับทำด้วยใจรักก็ว่ากันไปนะครับแต่ดีนะเจ้าของที่แปลงนี้เนี่ยนะครับก็ โอเคเขาไว้วางใจเรานะครับให้เรารีวิวแล้วก็ขายให้นะแต่บางเจ้าเนี่ยผมบอกเลยรีวิวเสร็จเรียบร้อยแอบไปขายกันเองก็มีนะครับแต่คงไม่ใช่แปลงนี้แน่นอนนะครับเพราะแปลงนี้เจ้าของเขาใจดีมากนะฮะนี่ครับยาวไปนู่นเลยนะครับ โน่นนะฮะถึงสุดนู่นเลยนะ เออร้อยสามสิบแปดเมตรนะครับอ่ะผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันให้ดูแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายภาพภาพตรงนี้ให้ดูเนี่ย ตรงนี้คือแนวกุฏิพระนะครับ แนวกุฏิพระนะแล้วก็จะมีรั้วเป็นรั้วไม้ไผ่ครับ อย่า อยู่ติดกับที่แปลงนี้เลยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วก็ที่ตรงนี้นะสูงมากครับเนี่ยคุณจะถมหรือไม่ถมก็ได้นะเนี่ย สูงเสมอถนนเลยนะ เพราะนั้นประหยัดงบในการที่จะถมที่ด้วยนะครับสบายสบายเลยอย่างเงี้ยผมบอกเลยสุดยอดและดินให้ดูดิน ผมเลยว่าดินดีมาก ลักษณะดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าดินดียังไงเนี่ยครับ เห็นไหมฮะโอ้โห สุดยอดนะคุณจะปลูกบ้านนะครับปลูกต้นไม้ทำบ้านสวนผมว่าเหมาะมากๆเลยนะ ชิวๆแล้วตรงที่ลูกชายผมยืนอยู่นะฮะเสื้อสีแดงอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะเลยป่าตรงนั้นไปหน่อย คือแม่น้ำน่านนะครับโอ้โหสวยมากนะครับเคลียร์ซะหน่อยเคลียร์ด้านหน้าซะหน่อยให้โล่งอีกนิดนึงนะ แล้วก็คุณก็อาจจะเอาต้นไม้เอาอะไรมาปลูกเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับน่าสนใจมากๆเลย ครับสรุปท้ายคลิปนะครับเมื่อกี้ผมพาดูหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับเพลินว่า ตรงแม่น้ำน่านนะครับรกนะไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ผมก็เลยขับรถย้อนมาหน่อยนึงเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนั้นนะครับนั่นในตรงนั้นเลยนะเอ่อเลยสุดเออแนวแนวคอนกรีตเป็นนิดเดียวตรงนั้นแหละครับแล้วก็ขับรถมาตรงนี้ไม่เกินร้อยเมตรเนี่ยที่ตรงนี้จะเป็นที่โล่งเนี่ยแม่น้ำน่านคืออย่างนี้ฮะนี่เลยนะ แม่น้ำใหญ่มากแล้วก็ตรงที่มีไม้แล้วก็มีอะไรรกๆอยู่มองไม่เห็นอยู่ก็จะมีแนวดินอย่างเงี้ยครับถ้าเคลียร์ให้โล่งซะหน่อยนะคุณสามารถทำประโยชน์ได้เนี่ยโล่งแล้วก็ลาดชันไปปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกพืชปลูกอะไรก็ได้เลยเนี่ยเนี่ยเป็นลักษณะนี้เลยนะครับและตรงนี้นี่เป็นเป็นที่นาของชาวบ้านนะมาไม่เกี่ยวกับที่ผมจะประกาศขายนะผมจะบอกว่าแนวแปลงที่ดินเนี่ยก็ถัดตรงนี้ไปถัดป่าตรงนี้ไปก็จะเป็นที่โล่งที่เมื่อกี้ผมยืนถ่ายนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอยู่ไม่ไกลเลยนะฮะและตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นชุมชนอยู่ค่อนข้างเยอะมากฝั่งตรงข้ามนั้นก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับและห่างจากตลาดพรหมพิรามแค่ประมาณสี่กิโลเท่านั้นนะครับโหสุดยอดเลยผมบอกเลยว่าซื้อไว้ทำบ้านสวนนะทำร้านกาแฟทำร้านอาหารก็ได้นะแต่ว่าร้านอาหารไม่แนะนำเพราะอยู่ใกล้สำนักสงฆ์เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนท่านนะครับหรือคุณจะทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจก็โอเคนะผมว่าสวยมากๆเลยพื้นที่สามไร่สามงานสี่สิบหกตารางวากำลังดีเลยติดแม่น้ำวิวสวยนะครับคุณจะทำประโยชน์อะไรกับแม่น้ำหรือคุณจะทำประโยชน์อะไรกับริมน้ำก็ได้หรือว่าคุณจะซื้อที่เอาไว้แล้วถวายสำนักสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับเป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์สร้างบารมีให้คุณในอนาคตก็ได้นะครับ เหมาะมากๆเลยว่าจะได้ขยายใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมก็โอเคนะฮะอยู่ที่ว่าคุณคิดจะทำอะไรนะครับผมบอกเลยว่าแปลงนี้เนี่ย สุดยอดราคาเลยว่าไม่แพงเลยนะครับถ้าไงติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณที่ตามครับ แถมท้ายคลิปหน่อยหนึ่งครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมขับรถเลาะแม่น้ำน่านมานะครับเป้าหมายก็คือผมจะไปตลาดนะครับดูที่ว่าระยะประมาณเท่าไหร่ยังไงกันแน่นะฮะ ก็พอขับรถเลาะมาเรื่อยๆเลาะแม่น้ำน่านมาเรื่อยๆนะครับก็ใกล้จะถึงตลาดแล้วตลาดอยู่ตรงนั้นนะครับที่มีบ้านคนอยู่เยอะแยะตรงนั้นเลยนะครับนั่นคือตลาดขับรถมาไม่ไกลเลยนะฮะแล้วก็ ตรงนี้คือเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นผนังกั้นเนี่ยนะครับก็เป็นแม่น้ำน่าน แม่น้ำสายเดียวกับที่แปลงที่ดินแปลงนั้นเลยนะครับแล้วตรงนั้นก็เป็นที่โล่งนะฮะเหมือนกับตรงหน้าแปลงที่ดินเลย ตรงหน้าแปลงที่ดินมีต้นไม้อยู่เยอะเคลียร์ซะหน่อยแล้วคุณก็ปลูกต้นไม้ทำสวนทำนู่นทำนี่นั่นทำประโยชน์ได้สารพัดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยคุณสามารถเคลียร์โล่งแล้วได้บรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดตลาดอยู่ตรงนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เลยผมบอกสุดยอดนะฮะไฟฟ้าถึงประปาถึงอยู่ใกล้สำนักสงฆ์เงียบสงบนะฮะสุดยอด
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe บ้านและที่ดินสองแควเพื่อไม่พลาดที่ดินใหม่ๆ ราคาถูกนะครับ